ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย คพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ราคาทองคำเบรกเส้นแนวโน้มขาลงขึ้นมาแล้วนะครับ แต่จะไปได้ไกลแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ
สำหรับกราฟราคาทองคำนะครับ เมื่อวานนี้ที่เรามาติดตามดูกันเนี่ยมันมาอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็ให้ติดตามดูนะครับว่ามันจะเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่า ปรากฏว่าในระหว่างวันเนี่ยก็มีการพันขึ้นพันลงนะครับ แต่ท้ายที่สุดมันก็มายืนอยู่เหนือเส้นแนวโน้มขาลงนี้ได้ ซึ่งการที่มันเบรกเส้นแนวโน้มขาลงขึ้นไปเนี่ยก็แปลว่าไอ้แนวโน้มขาลงชุดเนี้ยมันอ่อนกำลังลงมากๆแล้ว แล้วมันกำลังกลับทิศและเป็น sideway นะครับในระยะสั้น ส่วนจะกลับทิศเป็นขาขึ้นได้หรือไม่นั้นต้องมาติดตามตรง high ล่าสุดบริเวณ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ นะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยก็จะเป็นการ confirm รูปแบบแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นนะครับ ซึ่งถ้ามันเบรกไปได้มันจะไปถึงไหนก็เป้าแรกเลยเลยครับ หนึ่งแปดสองศูนย์ ส่วนใครหวังสูงกว่านั้นก็มี high แถวๆ หนึ่งแปดสามศูนย์ นะครับ ก็สามารถลุ้นทำกำไรไปถึงตรงนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้า กลับกันมันไม่สามารถเบรกด้านบนไปได้แล้วหลุดไอแนวรับบริเวณ หนึ่งแปดศูนย์สี่ ลงมาเนี่ยให้ระวังนะครับ มันอาจจะกลับมา หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็ต้องแบ่งไม้นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็เนี่ยเข้าตามแนวรับแนวต้านที่เราให้ไว้นะครับสำหรับราคาทองคำแท่งในประเทศไทยวันนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เนื่องจากว่าค่าเงินบาทเรายังอ่อนอยู่นะครับ ดังนั้นต่อให้ราคาทองนิ่งๆไปเนี่ยราคาทองคำแท่งในประเทศ เก้าหกห้า นะ ก็สามารถขยับขึ้นมาได้ครับ ซึ่งกลยุทธ์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ให้ซื้อให้ขายกันทุกๆ สองร้อย เหรียญ ซึ่งเนี่ยผมก็ติดไอ้ สามหมื่นสี่ร้อย อยู่เนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จ้องๆอยู่แล้ว เดี๋ยว สามหมื่นหกร้อย ผมอาจจะขายทำกำไรไอ้ก้อนต้นทุน สามหมื่นสี่ร้อย ทิ้งไปนะครับ ถ้ามันไปต่อได้เดี๋ยวผมก็มีขายต่อที่ สามหมื่นแปดร้อย นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีของอาจจะมารอรับที่ สามหมื่นสี่ร้อย ก็ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยรอขายออกที่ สามหมื่นหกร้อย เพราะราคาทองคำช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง sideway นะครับ ถ้าไปดูภาพใหญ่ในกราฟ day จะเห็นว่าเนี่ยมันก็ยังเป็น sideway ยึกยักยึกยักอย่างนี้อยู่ ดังนั้นกลยุทธ์ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็คือแบ่งไม้ แล้วก็มารอซื้อตามแนวรับ แล้วก็ขายตามแนวต้าน เราจะกินส่วนต่างที่มันแบบขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ได้ มันจะได้อะไรมากกว่าที่เราไปรอเข้าแบบจังหวะหวดไม้เดียวหนักๆ แล้วถ้าผิดทางเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาฝอยเรื่องทองกันได้ใหม่กับ ARR สวัสดีครับ